สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับช่อง Daddy Lada นะครับก็มี ทั้งขยะกระดาษนะครับจะมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับโดยมีสองแบบนะครับแบบแรกเนี่ย มีการติดกาวนะครับเพื่อเก็บรายละเอียดนะครับส่วนแบบที่สองนะครับใช้กระดาษหน้าปกหรือกระดาษที่มีความหนาขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะฮะ อ่าอันนี้ไม่ได้ติดกาวนะฮะกระดาษก็จะอยู่ทรงแบบสวยงามเลยนะฮะแบบนี้เลย อ่ากระดาษ เอ สี่ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่มันค่อนข้างจะบางหน่อยนะครับโอเคก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy Lada นะครับผมอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ากระดาษ เอ สี่ แผ่นนี้นะครับที่ช่อง Daddy Lada ใช้เนี่ยมีความหนาขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับแต่กระดาษ เอ สี่ แปดสิบกรัมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะบางไปหน่อยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรา พับเฉียงมาแบบนี้นะครับจากนั้นตัดบริเวณนี้ออกนะครับ เพราะว่าเราจะใช้นะครับ ความยาวและความกว้างของกระดาษขนาด ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับผม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ โอเคจากนั้นให้เราเปิดออกนะครับ วางกระดาษในแนวนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับจากนั้นให้พับครึ่งหนึ่งนะครับ พับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพับตามกันมาได้เลยนะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับจากนั้นนะครับให้หมุนตามเข็มนาฬิกามาแบบนี้นะครับ แล้วพับบริเวณมุมด้านขวานี้นะครับขึ้นไปเสมอกับ ด้านบนนะครับผม จากนั้นรีดให้เรียบนะฮะ ต่อไปนะครับก็เราพลิกด้านนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ พับบริเวณมุมด้านล่างนี้นะครับขึ้นไปเสมอกับด้านบนนะฮะเราจะได้สามเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้เราหยิบกระดาษขึ้นมานะครับจากนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกาให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วให้เราเปิดนะฮะบริเวณด้านในนี้ออกนะครับผมอ่า แล้วพับลงนะครับ พับลงให้เป็น มุมแบบนี้นะฮะนี่ลักษณะนี้เลยนะครับผม อ่าถ้าใครไม่เรียบก็จัดทรงหน่อยนะครับ อ่าเมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็รีดให้เรียบนะครับผม แบบนี้เลยจะได้ประมาณ สี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะฮะ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปให้เราพับบริเวณมุมด้านขวานะครับมาเสมอกับรอยต่อรอยพับนะฮะที่เราพับไว้นะครับโดยนะครับให้ทำเฉียงมาทางด้านขวาหน่อยนะครับให้มันเอียงมาทางด้านขวานะครับเพื่อความสวยงามนะครับแบบนี้นะฮะ สังเกตดีๆนะเราไม่ได้พับมาตรงๆนะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็มาเสมอกับปลายที่เราพับขึ้นมานะครับ เฉียงมาทางซ้ายนะฮะ แบบนี้นะฮะให้เฉียงๆแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับก็พลิกกระดาษไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็พับเหมือนกันนะครับอ่า อันนี้ก็ให้เสมอกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่เราพับไว้นะครับผม แบบนี้เลยนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าเมื่อเราได้แบบนี้นะครับ ในส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับก็ให้พับบริเวณด้านบนลงมาเลยนะฮะ อ่าพลิกไปอีกด้านหนึ่งครับอ่าพับบริเวณด้านบนลงมานะฮะ จากนั้นนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราวางกระดาษในแนวนี้นะครับอ่าแล้วก็เปิดออกนะครับเปิดออกแล้วดันบริเวณมุมซ้ายขวานี้เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็พับลงมานะครับ เพื่อเราจะพับด้านบนลงมาแบบเมื่อสักครู่เลยนะฮะ อ่ารีดให้เรียบนะฮะ นี่นะฮะพับบริเวณด้านบนลงมาเลย ให้เสมอขอบกับมุมซ้ายขวานะครับมันจะพอดีเลยนะฮะ ไม่ต้องกะอะไรมากมายนะครับผม แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปด้านล่างนี้นะครับให้เราพับนะครับเสมอบริเวณมุมซ้ายขวานะครับ อ่าแบบนี้นะฮะ ทรงไม่ดีก็จัดทรงหน่อยนะฮะ อ่านี่เป็นก้นขยะนะครับส่วนด้านบนนะครับเป็นปากขยะนะครับแล้วให้เราเปิดออกนะครับทำการเปิดออก ขั้นตอนต่อไปนะฮะ อ่าให้เราพลิกกระดาษนะครับมาในทิศทางนี้นะครับและจากนั้นก็เปิดออกนะครับแล้วใช้มือเนี่ยนะฮะ ล้วงเข้าไปข้างในนะครับเพื่อจัดทรงนะครับอ่าใช้นิ้วซ้ายดันตูดขึ้นมาด้วยนะฮะ จัดทรงเลยนะฮะจัดทรงเลยนี่นี่นะครับเริ่มเป็นถังขยะแล้วนะฮะ นี่นะครับจัดทรงให้สวยงามนะครับ อ่าจัดทรงดีๆนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ อ่าต้องเหลาดินสอนะครับในคาบศิลปะนะครับหรือ ทิ้งเศษเม็ดทานตะวันเศษขนมนะฮะ อาจจะเป็นต้องใช้เนี่ยสามารถพับด้วยความรวดเร็วได้เลย อ่านี่มันจะได้แบบนี้นะครับแต่แต่ที่ระดาว่าทรงมัน ไม่ค่อยสวยนะฮะให้เราทำการติดกาวนะครับบริเวณ มุมเนี่ยฮะที่มันอ้าออกเนี่ยทุกมุมเลยนะฮะเป็นการเก็บงานนะครับมันก็จะเนียบแต่ถ้าใครไม่มีกาวก็จริงๆจัดทรงดีๆแล้ว ก็สามารถใช้ได้เลยนะฮะ พอเราใช้แค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะฮะนี่นะครับติดมุมทุกมุมนะครับมันก็จะยิ่งสวยงามนะครับผม บางคนสงสัยนะครับ ผมไม่ใช้เป็นถังขยะได้ไหมอ๋อใช้เป็นอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับผม เพื่อใส่ของใส่อะไรนะฮะ นะถ้าอยากได้ความแข็งแรงนะครับ แนะนำให้ใช้กระดาษหน้าปกนะฮะ อันนั้นแข็งแรงจริงนะฮะ นี่นะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผม นี่นะฮะ ได้แบบนี้เลยครับสำหรับถังขยะกระดาษนะฮะ เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม อ่า ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปลองพับกันดูนะครับ ได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ ก็มาแสดงความเห็นมาคอมเมนต์กันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ หรือสงสัยขั้นตอนไหนนะครับ ก็สอบถามกันได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง daddylada นะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ